ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนั้นเลย นี่เป็นแลบของพ่อฉัน มันอ่านความคิดนายได้ จำได้ไหม3 ปีที่แล้วอ่ะที่นายรับโทรศัพท์ แล้วมีคนสั่งให้นายไปจัดการกับคนพวกนั้นอ่ะ ตั้งแต่ที่นายรับโทรศัพท์อ่ะสมองนายก็ถูกแทนที่ด้วยข้อมูลใหม่ แล้วเรากับพ่อก็เลยเห็นว่านายทำได้ดีก็เลยเก็บไว้ นี่คือแอนโทนีเขาเป็นคนลักลอบทำแลบสร้างมนุษย์กลายพันธุ์ขึ้นมา เป็นเรื่องที่ผิดมนุษยธรรม เราต้องช่วยกันกำจัดเขา